สามคนได้ได้สมบัติของประเทศชาติเอาไปใช้ในราคาที่ตีตั๋วเด็ก นะครับ ซึ่งฟังจากทาง ผู้รายงานแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้เห็นแนวนะครับว่า ทำยังไงที่จะไม่ทำให้เขาตีตั๋วเด็กได้ นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่าทางคณะทำงานก็น่าจะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วครับที่สิบหกแล้วมันจะประมูลนะครับ หรือถ้าจะฟ้องก็ฟ้องผมว่าถ้ามันจะให้ช้าไปบ้าง มันคงไม่เป็นไรอ่ะถือว่า เพื่อที่จะให้เขาจัดการให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนให้มันมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า ผมว่าใครๆดูก็น่าจะรู้นะครับว่า คลื่นแบ่งออกเป็นสามอันมีคนประมูลสามคนยังไงยังไงมันก็ตีตั๋วเด็กอยู่แล้ว นะครับจะจะหาหลักเกณฑ์ทางวิชาการอะไรมาอ้างอิงเนี่ยยิ่งฟังท่านผู้ศึกษามาพูดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า คือคำตอบมีอยู่แล้วเพียงแต่จะหาเหตุผลมาประกอบคำตอบให้มันชัดเจนก็เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคณะทำงานน่าจะจะทำอะไรก็ทำนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือเรื่องเรื่องคลื่นนะครับเรื่องคลื่นโทรทัศน์เนี่ยนะครับ คุณสุวรรณาบอกชัดบอกว่าการจัดสรรคลื่นเนี่ยมันเป็นวัตถุประสงค์ของการปฏิรูปสื่อแต่ว่าพอเรามาจัดสรรคลื่นแล้วไม่บอกหลักเกณฑ์ว่าเราจะจัดสรรยังไง อะไรควรที่จะใครใครที่อ้างเหตุผลมาแล้วเราจะให้หรือไม่ให้ไอ้ต้นกลายเป็นดุลพินิจของคณะทำงานอีกตายแล้ว อย่างนี้มันก็เสร็จสิครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าจะฟ้องสักตัวนี้ก็ฟ้องก่อนที่มันจะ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 ปล่อยให้เรื่องผ่านไปเพราะว่า อันนี้ผมว่ามองเกมออกทะลุเลยนะครับว่า ถ้าการจัดสรรคลื่นตรงนี้นะครับการการคืนคลื่นเนี่ยถ้าไม่ออกเกณฑ์ให้ชัดและมีการทำงานขั้นตอนแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่ามีการไปประมูลหรือเรียกคืนคลื่นแล้วไอ้คนที่อยากจะได้แล้วไม่ได้เขาก็ฟ้องฟ้องก็ล้มล้มก็นับหนึ่งใหม่ไอ้คนถืออยู่เดิมก็ถือต่อสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เกณฑ์นี้เห็นอยู่แล้วผมว่าจะทำอะไรก็ทำเถอะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเห็นอันที่สามเนี่ยนะครับที่กสทช หกปีเนี่ยจะทำอะไรได้ผมว่าทำได้อยู่สามอย่างเท่านั้นเอง คือทำไอ้พวกที่ไม่ไม่ต้องใช้คลื่นนะครับที่มันมีแบบไม่จำกัดอันที่หนึ่งก็คือเคเบิลของผมเนี่ยผมคิดว่าผมคงได้นะครับคิดว่าคงได้เพราะมันไม่ต้องไปแย่งกับใครนะครับขอเท่าไหร่เขาก็ให้หมดนะครับโทรทัศน์ดาวเทียมอันนี้มันให้หมดเลยขอเท่าไหร่ก็ให้หมดอันนี้เป็นผลงานนะครับอีกอันหนึ่งก็คือทีวีดิจิตอล อันนี้ก็คงจะทำชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยฉะนั้นอันนี้หกปีก็ทำได้สามอย่าง ที่เหลือก็คือ สามจี ก็ให้เขาตีตั๋วเด็ก นะครับส่วนจัดการคลื่นก็ทำไม่ได้ แค่นั้นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ทำครับ
ภาคส่วนอื่นที่
วิทยุชุมชนเป็นไง
ทางวิทยุชุมชนนะครับ ตอนนี้ มีข้อเสนออะไรไหมครับคุณปรีชา
ไม่มีนะครับแต่ว่า คือคือถ้าพูดถึง
ท่านจะได้เป็นเจ้าของคลื่นหรือยัง
ยังครับ คือถ้าพูดเรื่อง สามจี ผมก็คุณวรพจน์ก็ให้ภาพไป แล้วก็คิดว่ามาวันนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนติดตามมาจากข่าวที่ออกไปเนี่ย ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับเห็นพี่น้องถ้าใครเดือนที่แล้วมั้งครับที่มีพี่น้องหลายคนที่เป็นคนยากคนจนด้วยไปถือป้ายหน้ากสทช.แล้วบอกว่าอยากได้ สามจี แล้วผมคิดว่าถ้ากระแสวันนี้มันออกไปว่าเหมือนเราอยากให้หยุดประมูล สามจี อะไรเงี้ยกลัวกำลังคิดว่ามันจะไปกันยังไงซึ่งแต่ฟังข้อมูลวันนี้ผมคิดว่าถ้าเราคุยดีๆและนำเสนอดีๆวิธีการดีๆสังคมน่าจะฟังเนาะคือผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็เป็นงบประมาณประเทศมหาศาลที่ จริงๆคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นการแถลงข่าวแต่ว่า นักข่าวพี่ๆนักข่าวอาจจะต้องมีหน้าที่ในการทำความเข้าใจกับสังคมด้วยเพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เห็นด้วยกับกับอาจารย์อยู่นะครับว่า น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นผมคิดว่ามันก็อาจจะจบไปแบบวันที่สิบหกก็รู้ผลแล้วแล้วก็ก็จบเกมกันในเรื่อง สามจี ซึ่งมีมีงบประมาณ